สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอ ฟ ซี ทุกๆคนนะครับ มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางนิเคอินะครับนิเคอิเช้าบ่ายนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันนี้ก็มาไวนะครับเพราะว่าตื่นเร็วนะครับวันนี้ตื่นเร็วมาลุ้นแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับผม ก็ตื่นขึ้นมานะครับก็ มีกำลังใจเลยนะครับเพราะว่าในโค้งสุดท้ายก็มาแล้วนะครับผมเนาะถ้าใครลุ้นแนวทางอยู่ก็น่าจะรับชมนะครับผม ก็ถือว่ามานะครับใน หน่วยแรกนะครับหน่วยพิเศษนะครับส่วนหน่วยพิกิจก็หน่วยเฉพาะกิจก็มานะครับมาในสาย สายวิ่งลูดนะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับก็มาทั้งสองสูตรแล้วนะครับลงไปสองสูตรเนาะนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับหวยหุ้นนิเคอินะครับวันวันนี้เนาะวันนี้ก็ถือว่า ในรอบเช้านะครับก็หลุดไปแต่ว่าในรอบบ่ายก็ถือว่ามานะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับในรอบบ่าย ช่วงนี้สองเข้าไหลนะครับช่วงนี้สองไหลนะครับ สองน่าจะสามวันติดแล้วนะครับผมเนาะ สอง สองน่าจะสามวันติดถ้าจำไม่ผิดน่าจะสามวันติดทั้งทั้งบนทั้งล่างหรือเปล่านะครับถ้าไม่ถ้าจำผิดต้องขอโทษด้วยนะครับผมเนาะ นะครับรอบเช้านี้หลุดไปนะครับเนาะรอบเช้านี้หลุดไปนะครับ รอบเช้านี้สี่เดินนะครับเนาะแปดสี่กับสี่หนึ่งนะครับผม ส่วนศูนย์เนาะมาอยู่รอบบ่ายแปดมาอยู่เอ้ยแปดมาอยู่รอบบ่ายนะครับเสียดายนะครับผมเนาะนะครับผมส่วนรอบบ่ายนะครับก็มาเข้าในตัวกลับนะครับในเลขล่างนะครับอันนี้ หลุดไปนะครับเนาะแต่ถ้าใครเอา ตัวเด่นสองไปวิ่งรูดด้วยนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับส่วนแปดนี้หลุดนะครับ ส่วนสอง ศูนย์มาเข้าตัวกลับนะครับผม เนาะก็ขอแสดงความดีใจกับ พี่ พี เอฟ ซี นะครับที่เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผม แนวทางวันนี้ มาดูกันนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะก็ย้ำตลอดนะครับ รับชมแล้วไม่ชอบไม่ต้องไม่ต้องตามนะครับเนาะก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันเนาะแค่ พี พี เอฟ ซี เข้ามารับชมให้กำลังใจแค่นี้ก็มีกำลังใจแล้วครับ สำหรับในรอบเช้านะครับตัวเด่นนะครับผมจะให้ไปนะครับ เด่นหนึ่ง แล้วก็เด่นห้านะครับผม วิ่งลูด วิ่งลูดให้ไปที่ ห้านะครับ ส่วนจับคู่ในเด่นหนึ่งก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเก้านะครับผม ส่วนในเด่นห้านะครับเด่นห้าก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ห้าแปดนะครับผมส่วนในหลักร้อยนะครับรอบเช้าผมจะให้ไปที่สองนะครับ ก็จะเป็นสองหนึ่งห้า แล้วก็ สองห้าสามนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในรอบเช้านะครับส่วนรอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายผมให้เด่นไปที่สี่นะครับแล้วก็สองนะครับ สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่ สองนะครับผมยังชอบสองอย่างที่ผมบอกเพราะว่าก่อนหน้านี้เดือนไหนน่าจะเดือนที่แล้วเดือนไหนนะครับก็คือสองไหลนี่สิบวันเนาะสิบวันติดเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับลองดูว่าพรุ่งนี้จะไหลหรือเปล่านะครับ จับคู่นะครับเด่นสี่ก็จะมี จะมีในสี่สอง สี่หก สี่แปดนะครับส่วนในเด่นสองนะครับก็จะมี สองหนึ่ง สองห้า แล้วก็สองเจ็ดนะครับส่วนในหลักร้อย หลักร้อยให้ไปที่เจ็ดนะครับก็จะเป็น เจ็ดสี่ แปดนะครับ แล้วก็เจ็ด สองหนึ่งนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้เนาะ ที่จะเน้นให้ก็จะมี ในรอบเช้านะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ก็ หนึ่งห้านะครับในรอบเช้า แล้วก็ห้าแปดนะครับ ส่วนสามตัวก็นี่เลยเนาะสองหนึ่งห้านะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่าย ในรอบบ่ายชอบสี่สองนะครับผม ชอบสี่สอง แล้วก็ ชอบสี่แปดนะครับเนาะก็สามตัวก็เจ็ดสี่แปดนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับที่ผมเน้นให้นี่คือเป็นความชอบส่วนตัวนะครับถ้าพี่ๆไม่ชอบที่ผมเน้นให้ก็คือ ลองพิจารณาตัวอื่นได้นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ ปังๆอีกนะครับเนาะขอให้เข้าสามวันสี่วันติดเนาะสามวันมาแล้วนะครับ ก็วันแรกอาทิตย์นี้นะครับวันแรกก็คือเข้าทั้งเช้าทั้งบนตัวเน้นนะครับ เมื่อวันที่สองเนาะก็เข้าทั้งเช้าทั้งบ่ายเช้าทั้งบ่ายเนาะแต่ว่ามาตัวเน้นในในรอบเช้านะครับรอบบ่ายมาตัวรองนะครับส่วนวันนี้นะครับมาในตัวรองนะครับเนาะไม่ใช่ตัวเน้นนะครับก็ สองศูนย์นะครับเข้าตัวกลับนะครับ ครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางแนวทางนิเคอินะครับผมก็ขอให้ปังๆรับโชคกันทุกๆคนนะครับ พูดผิดประการใดผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกบางทีก็นอนไม่ค่อยเต็มอิ่มนะครับเนาะก็อาจจะมีเบอร์เบอร์บ้างนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับกราบสวัสดีครับ